Dynamic warm up with ball. Let's go.
สำหรับการฝึกวอร์มอัพในวันนี้นะครับ เราจะวางโคนสูง สิบห้า เซนจาก Decathlon นะครับ ทั้ง หก อันวางห่างจากเริ่มต้นไปถึงปลายนะครับ ห่างกัน ยี่สิบ เมตร แล้วก็มี ห้า โคนแรกนะครับ ที่เราจะวางเอาไว้ swerve หรือว่าทำท่าการวอร์มอัพต่างๆนะครับ ระยะห่างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับเริ่มต้นด้วยการจ็อกกิ้งนะครับ โค้ชกิมจะเริ่มด้วยการจ็อกกิ้ง เป็นการวอร์มท่าแรกเลยนะครับ เป็นการจ็อกกิ้ง อย่างที่โค้ชเต้บอกย้ำทุกๆคลิปนะครับ การวอร์มอัพนะครับ เพื่อลงไปเล่นควรเริ่มต้นจากการวอร์มแบบเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ เราจะยืดเหยียดด้วยการเคลื่อนที่ด้วย โค้ชกิมจะจ็อกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาลงไปเล่นนะครับ ทุกอย่างจะเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้นด้วยท่าแรกนะครับ โค้ชกิมจะจ็อกไปข้างหน้า แล้วก็จ็อกกิ้งถอยหลังกลับนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เข้า marker นะครับ โค้ชกิมจ็อกไปข้างหน้าเริ่มต้น พยายามวอร์มให้เคลื่อนที่ในทุกๆมุมนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ แล้วน้องสามารถทำตามได้เลยนะครับ ถอยหลังกลับ อันนี้เป็นการสไลด์ด้านข้างนะครับ เริ่มสไลด์ด้านข้าง โอเค วอร์มแขนด้วย ตอนสไลด์กลับหันหน้าทางเดิมนะครับ สไลด์กลับจะเป็นอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้น้องๆต้องจำไว้ดีๆนะครับ หันหน้าทางเดิมมันจะเป็นอีกข้างหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งครับอ่าเราจะเริ่มเคลื่อนที่เข้าไปใน marker นะครับ เป็นการ swerve ข้างหน้านะครับ อ่า โค้ชกิมเริ่ม swerve โค้ชกิมเมื่อด้านหน้าเราก็มีด้านหลังครับ swerve ด้านหลัง ดูกันอีกทีครับ swerve ด้านหน้า swerve ด้านหลัง คราวนี้จะเป็นการเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังนะครับ อ่า เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เยี่ยมมากครับโค้ชคิม น้องๆที่ดูอยู่สามารถทำตามได้เลยนะครับ คราวนี้เปลี่ยนข้างครับ เดินหน้าถอยหลัง ขออีกรอบนึงนะครับ เป็นการเดินหน้าถอยหลังข้างแรกที่เราทำนะครับ เป็นข้างสุดท้าย อันนี้รอบนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นการยกเข่าสูงไปข้างหน้านะครับ จะสังเกตว่ามือจะต้องสลับข้างกับขาด้วยครับ การเคลื่อนที่ของโค้ชคิมนะครับ ราบรื่นมากครับ เปลี่ยนข้างเป็นเท้าซ้าย ขอกลับไปเท้าขวาอีกครั้งนะครับ ต่อไปเป็นเท้าซ้ายครั้งที่สอง อย่างที่บอกนะครับ เราจะเปลี่ยนมุมนะครับ เป็นยกแต่เป็นด้านข้างนะครับ ยกออกด้านข้าง สับเข้า ยกออกด้านข้าง สับเข้า อ่า เราลองไปดูมุมด้านหน้าของท่านี้นะครับ ยกออกด้านข้าง สับเข้า ด้านข้าง เข้า ด้านข้าง เข้า ดูมุมด้านหน้าของเท้าขวาครับ เหลือข้างซ้ายครับ เราจะไปดูมุมด้านหลังกัน คราวนี้นะครับที่เราพูดไว้ต้นคลิปนะครับ เราก็จะแอดบอลเข้าไปนะครับ เป็นการวอร์มแบบ dynamic แล้วก็ให้วอร์มลูกบอลด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ความเสมือนจริงมันเกิดขึ้นมากนะครับ คราวนี้โค้ชคิมก็จะใช้ท่า dynamic warm up ที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาเล่นบอลกับโค้ชเคนะครับ อ่าโค้ชคิมเลือกท่าได้เลยครับ อ่าใช้การ swerve ด้านหน้าแล้วมาแปบอลนะครับโอเค แปขวาแปซ้ายจ็อกกลับนะครับ อันนี้เราสามารถให้นักฟุตบอลมีจินตนาการในการ เลือกได้เลยนะครับ เขาก็จะเลือกใช้ท่าวอร์มต่างๆนะครับ เพื่อให้ทุกส่วนของร่างกายได้ขยับเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มาเล่นกับลูกฟุตบอล ส่วนการเล่นกับลูกบอลนะครับโค้ชเกมก็จะเป็นคนบอกว่าจะให้เล่นอะไรนะครับ โค้ชเกมก็จะสร้างความหลากหลายในการฝึกให้โค้ชคิมเช่นกันครับ heading ดีมาก อ่าคราวนี้ยกเข่าสูงแอร์บอลซ้ายขวาเคลื่อนที่กลับดีมากครับ พยายามนำท่า dynamic นะครับแล้วก็มาเล่นกับลูกฟุตบอลตามที่ อีกฝั่งหนึ่งให้เล่นนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นสไตล์ overhead kick นะครับเราจะไม่จำกัด การทำท่านะครับให้เขาฝึกคิดตอนที่จ็อกกิ้งกลับนะครับ พอไปถึง marker น้องๆหรือว่าผู้เล่นของเราเนี่ยต้องคิดว่าท่าต่อไปจะทำอะไรครับซึ่งมันเป็น สิ่งที่ดีสำหรับฟุตบอลมากนะครับการคิดไว้ก่อนจะทำให้ เราฝึก ความเร็วในการคิดความเร็วในการเข้าหาบอลได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านสถานการณ์ด้วยนะครับ สังเกตว่าโค้ชคิม นำท่ามาเกือบทุกท่าแล้วครับยังไม่ซ้ำเดิมเลยนะครับ แสดงว่าเขามีการคิดวางแผนเอาไว้นะครับว่าเขาจะเล่นอะไรนะครับ โค้ชเกมก็ใช้หลังเท้าข้างเท้าด้านในนะครับวางบอลกับพื้นลูกโหม่งนะครับ ทุกอย่างมีครบเลยนะครับ
การอบอุ่นร่างกาย ควรอบอุ่นร่างกายแบบเคลื่อนที่ หรือที่เราเรียกว่า dynamic ยิ่งถ้าเรามีลูกฟุตบอลเข้าไปร่วมด้วย ยิ่งจะเสมือนจริงมากขึ้น เมื่อน้องๆวอร์มได้ดี ร่างกายของน้องพร้อม มันก็จะช่วยให้น้องลงไปเล่นได้ดีมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคน และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณดีแคทลอนสาขาจรัญสนิทวงศ์ที่มอบอุปกรณ์ดีๆมาให้เราได้ทำแบบฝึกแบบฝึกนี้ โค้ชเกมและรายการ Overhead Kick Training ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ